สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ อันนี้กำลังจะไปไหนสักหนึ่ง อุ้ยหมาน่ารักอะ เอากลับบ้านได้ไหม เอ็งมาเดินอะไรตรงนี้เนี่ย เดินไม่สนโลกด้วย โอ้โห อันนี้ทางโคตรแคบ แคบจริงๆค่ะ ดูแบบว่า อันนี้มาซื้อข้าว เอาไปฝากเสี่ยตั้มนะคะ โอ้ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะคะ ใช้มือข้างเดียว เอ้ย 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 เราต้องไปทางซ้าย คือคันเดียวเท่านั้นน่ะ ห้ามมีรถสวน อ่ะ แป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ใส่ขากล้องก่อน จะได้ไม่ต้องถือ เพราะว่าไม่มีใครแล้ว โอเคไหม ทางแคบๆ กับ Honda City นะคะ ใช้ดีค่ะรุ่นนี้ City 2020 ลุยได้ทุกสถานการณ์ <laughs> ก็ไม่เคยมีใคร คงไม่เคยมีใครเอารถเก๋งมาขับตามป่าอ้อยอะค่ะนะคะ ใครจะซื้อรุ่นนี้ก็แนะนำนะคะ City 2020 ทนทานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งบนถนน วิ่งบนทุ่งนา วิ่งบนป่าอ้อย วิ่งป่ายูคา วิ่งบนคูน้ำ วิ่งบนขอบบ่อ โอ้โห ไปได้หมดค่ะ แต่แนะนำอีกหนึ่งอย่างคือ อย่าติดสเกิร์ต <laughs> มิฉะนั้นไม่คุ้มค่าครับผม ตรงนี้ยังไม่ค่อยแคบนะ เดี๋ยวเจอทางอีกทางหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง อุ้ย อะไรเนี่ย เศษแก้วหรือเปล่า ตรงนี้ เดี๋ยวต้องเหยียบขึ้นไป เฮ้ย เอา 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 ขูดเข้าไป ขูดสิ ก็ขูด เมื่อกี้เขาวางต้นอ้อยริมทางไว้หน่อยนะคะ งั้นมันก็ไม่ขูดหรอก เอ้ย มาถึงแล้ว เห็นผานจอดวางทิ้งไว้อยู่ ใส่แมสก่อนนะคะ ก่อนที่จะลงไป โอ๊ย ออกอยู่ไหน อยู่ข้างหลัง เดี๋ยวลงไปดูรถไถนะคะ ได้ยินเสียงแล้ว เป็นรถไถนิวฮอลแลนด์ อุ๊ย เราอยู่ตรงนี้แล้วกันนะ เพราะตรงนี้ไม่ร้อน โอ๊ย อู้ อื้อหือ หอน ใหม่เอี่ยม ฟอร์ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกผาน โอ้ เป็นตู้แอร์ด้วย นิวฮอลแลนด์ 7840 โอ้ อย่าบอกนะว่าจะดันต้นนี้ออก อ๋อ ไม่ได้ดันต้นนี้ออกหรอก เขาไถตรงนี้ <laughs> โอ้โห ล้อโคตรใหญ่เลย มันก็สบายนะ สบายเลยอะค่ะ เป็นตู้แอร์เนาะ ฝุ่นมันก็ไม่เข้า ไม่ร้อน คือทำงานได้ทั้งวันน่ะ คือเราจะไม่รู้สึกว่า เฮ้ย ทั้งเหนื่อย ทั้งร้อน ทั้งฝุ่น ทั้ง โอ้ สารพัด เศษกิ่งไม้ใบหญ้ากระเด็นเข้าหน้าเข้าตา พอมันมาเป็นตู้แอร์น่ะ คนขับมันสบายขึ้นเยอะเลย คืออยากขับเลยอะ จากที่แบบ โอ้ ไม่อยากขับรถไถหรอก ร้อน เหนื่อย พอเป็นตู้แอร์ เดี๋ยวนี้มันก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเยอะขึ้นเนาะ มันก็ต้องพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จากที่มีแต่ จากที่เป็นควายเนาะ ตอนแรกเลยเนาะ มันเป็นควายก่อน เป็นควายเสร็จแล้วพัฒนา คนก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ กลายเป็นรถไถเดินตาม แต่อาจจะมีก่อนหน้านี้อะไรอีก อย่างอื่นอีก อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ เท่าที่เห็นอะ เท่าที่เราจำได้เราเคยเห็นเนาะ จากที่ใช้ควายไถนา ใช้วัวใช้ควายไถนา แล้วก็เขาก็พัฒนามาเรื่อยๆเนาะ กลายเป็นรถไถ รถไถเดินตาม หรือที่เขาเรียกว่าควายเหล็ก แล้วก็พอเป็นรถไถเดินตามเสร็จแล้วก็ มาเป็นรถไถปัจจุบัน รถไถปัจจุบันก็พัฒนาอีก พัฒนาไปเรื่อยๆ จากที่แบบร้อนๆ ไม่มีแอร์ มีแต่หลังคา ตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นเพิ่มตู้แอร์เข้ามาให้คนขับรถไถมันสบายขึ้น ทำงานได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ทำงานได้ทั้งวันโดยที่เราจะไม่รู้สึกเหนื่อยเกินไป ไม่แบบ คือถ้าเป็นอย่างสมัยแต่ก่อนเนาะ ถ้าใช้ลูกใช้หลาน ไปไถนาไป อะไรอย่างเงี้ย เด็กน้อยก็จะไม่ค่อยอยากไปเนาะ วัยรุ่น กลัวดงกลัวดำ ทุกวันนี้เป็นตู้แอร์ จะไม่มีข้ออ้างเลยนะว่าแบบ ไม่ไปแม่ ร้อน ตอนนี้มันเป็นตู้แอร์แล้ว สบายแล้ว อู้ โดนอะไรอะ น่าจะไม้ เทอร์โบด้วยนี่ อันนี้เขาไถจะปลูกอ้อยนะคะ ข้าวเราก็ถืออยู่นะ เราไม่กล้าวาง <laughs> กลัวมดมันขึ้น ถ้าเขาเอาพวกตออะไรอย่างเงี้ยออก มันจะไถได้ง่ายขึ้น โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวดูเสี่ยตั้มไถดินต่อก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ